เสื้อสเวตเตอร์ยอยู่ที่ไหน w ัวอีช e r l ในตู้เสื้อผ้าอินังดินสออยู่ที่ไหน w o i s ีช e ดอะในโต๊ะอิชลแมวอยู่ที่ไหน w o i s ีดีอยู่ใต้โซฟา u n d e ท the เดม a รถยนต์อยู่ที่ไหน wo i s t Dash Auto อยู่ในโรงจอดรถ In the Garage ขอนมปังอยู่ที่ไหน wo i s t Dash Bread อยู่ในห้องครัว In the Kitchen จดหมายอยู่ที่ไหน wo i s the Brief อยู่บนโต๊ะ of the table กระเป๋าอยู่ที่ไหน bo is the taser อยู่บนเก้าอี้ of the stool ผ้าเช็ดมืออยู่ที่ไหน bo is the handtush ในห้องน้ำ in bathroom ขวดอยู่ที่ไหน bo is the flusher อยู่ในตู้เย็น in the fridge หนังสืออยู่ที่ไหน Wo ich das b u o k อยู่ในห้องนอน Im Schlafzimmer เขามักจะคิดถึงลูกสาวของเขา Air denkt oft an s i n e Tochter เธอดูแลยายของเธอ Sie kümmert sich um i h r Oma เรากำลังรอคอยฤดูร้อน w i r f r e u e n uns a u f den Sommer. ฉันฝันถึงบ้านบนชายหาด Ich träume von einem Haus am Strand. ฉันตัดสินใจงานในกรุงเบอร์ลิน Er entschied sich für den Job in Berlin. เรากำลังรอการจัดส่ง we're w a t c n g out the living room แมวซ่อนตัวอยู่ใต้เตียง the castle fair stage six under the bed เขาดูแลองค์กร a i r c u m m i t six group di organization เธอคิดถึงอดีต she d e n k t and the w e g g a n g e n h e i t วันนี้ฉันจะไปซื้อของ Ich gehe her heute einkaufen ฉันจะไปซื้อของตอนนี้ Ich gehe jetzt einkaufen yes, Ich gehe nun einkaufen Ich gehe gerade einkaufen ฉันไม่เคยไปซื้อของเลย Ich gehe nie einkaufen ฉันไปซื้อของเสมอ i c h g e h e immer i c a u f e n ฉันชอบไปซื้อของ ich gehe again, i c h g e h e g e r n i k a u f e n ฉันไปซื้อของนานๆครั้ง ich gehe ten, i c h g e h e s e l t e i n i c a u f e n ฉันอาจจะไปซื้อของ ich gehe vielleicht, i c h g e h e f i e i c h e d i k a u f e n ฉันจะไปซื้อของด่วน ich gehe support, i c h g e h e s u f o r t i c a u f e n ฉันจะไปซื้อของภายหลัง ich später, i c h g e h e später e i n kaufen ฉันจะไปซื้อของเร็วๆนี้ ich h, i c h g e h e gleich e i n kaufen i c h g e h e bald e i n kaufen ฉันจะไปซื้อของพรุ่งนี้ ich Morgan, i c h g e h e morgen e i n kaufen ฉันจะไปซื้อของวันมะรืนนี้ ich Morgan, i c h g e h e über morgen e i n kaufen คุณพูดถูก Sie haben r e c h t ฉันเห็นด้วย Ich bin dafür ฉันไม่เห็นด้วย Ich bin dagegen ฉันก็คิดแบบนี้เหมือนกัน Ich sehe das genau so ฉันมั่นใจว่า Ich bin davon ü b e r s o g t das มันเป็นเรื่องไร้สาระ d a s is u u s s n n n ฉันไม่เห็นด้วยกับสิ่งนั้น is bin ander my nun d a s ตัวอย่างเช่น I b y s p i e l herefür ist จะเกิดอะไรขึ้นถ้า we h e r e i s w well? h e n ในความคิดของฉันคือ my nun m n n a k i s ฉันกลัวว่า is f r c h t e d a s ฉันหวังว่า is h o f f e d a s ฉันเชื่อว่า is c l u b e d a s ฉันว่ามันดีนะ i h f i n d e e s g u t d a s ฉันโมโหเรื่อง is a e r m i s h d a s ฉันสงสัยว่า is b e w i f e d a s ฉันคิดว่า Ich bin der meinung ฉันดีใจเกี่ยวกับ Ich freu mich der r u b e u das มันถูกแล้วที่ Es ist richtig das มันสำคัญที่ Es ist wichtig das เสื้อสเวตเตอร์อยู่ที่ไหน Who is t der pullover ในตู้เสื้อผ้าอ c h ชร n k เดนโซอยู่ที่ไหน bo is there b ok. so so r i s t i f t ในโต๊ะ im s l i t i e r y แมวอยู่ที่ไหน bo is dee c a s e อยู่ใต้โซฟา under t e m sofa รถยนต์อยู่ที่ไหน bo is das auto อยู่ในโรงจอดรถ in der garage ขนมปังอยู่ที่ไหนบริเวชดัสบรอดอยู่ในห้องครัว In the k i ูเอจดหมายอยู่ที่ไหนบริเวชเด b บริฟอยู่บนโต๊ะ f dem Tisch กระเป๋าอยู่ที่ไหน ist ิเวชดีทาชอยู่บนเก้าอี้อ f dem stool ผ้าเช็ดมืออยู่ที่ไหน Vore is das hantushk d ในห้องน้ำ I'm badecimmer ขวดอยู่ที่ไหน Vore is t d e flasher อยู่ในตู้เย็น I'm kyr s h r a n หนังสืออยู่ที่ไหน Vore is das buch อยู่ในห้องนอน I'm shlafzimmer เขามักจะคิดถึงลูกสาวของเขา a อร์เด้งออฟอันไซน์ทอกเธอเธอดูแลยายของเธอซีคุมเมียดซิกคุมเอียรโอมาเรากำลังรอคอยฤดูร้อนเวียฟรอยอุนส์อัฟ์เดนซูมเมอร์ฉันฝันถึงบ้านบนชายหาด Ich träume von einem Haus am Strand. ฉันตัดสินใจงานในกรุงเบอร์ลิน Er e n t s c h e i d e d sich für den Job in Berlin. เรากำลังรอการจัดส่ง We are wanting out the l i e f e r u m g แมวซ่อนตัวอยู่ใต้เตียง ดีคาเซเฟสเตชซึ่งอยู่ใต้เตียงเขาดูแลองค์กรแอคุมเมจซึ่งบูมดีออแกนิซแซิอนเธอคิดถึงอดีตซีเดนช์อันดีเวกันเกนไฮด์วันนี้ฉันจะไปซื้อของเอชเกอร์ไฮเทอร์ไอคาฟิน ฉันจะไปซื้อของตอนนี้ iskher yes i kaufen iskher nun i kaufen iskher gerade i kaufen ฉันไม่เคยไปซื้อของเลย iskher nie i kaufen ฉันไปซื้อของเสมอ iskher immer i kaufen ฉันชอบไปซื้อของ iskher gerne I kaufen ฉันไปซื้อของนานๆครั้ง Ich gehe selten einkaufen ฉันอาจจะไปซื้อของ Ich gehe vielleicht einkaufen ฉันจะไปซื้อของด่วน Ich gehe sofort einkaufen ฉันจะไปซื้อของภายหลัง Ich gehe später einkaufen ฉันจะไปซื้อของเร็วๆนี้ Ich gehe gleich einkaufen. Ich gehe bald einkaufen. ฉันจะไปซื้อของพรุ่งนี้ Ich gehe morgen einkaufen. ฉันจะไปซื้อของวันมะรืนนี้ Ich gehe über morgen einkaufen. คุณพูดถูก Sie haben recht. ฉันเห็นด้วย Ich bin dafür. ฉันไม่เห็นด้วย Ich bin da gegen ฉันก็คิดแบบนี้เหมือนกัน Ich sehe das genau so ฉันมั่นใจว่า Ich bin davon überzeugt das มันเป็นเรื่องไร้สาระ Das ist unsinn ฉันไม่เห็นด้วยกับสิ่งนั้น Ich bin andere meinung das ตัวอย่างเช่น I b y s p i e l here for i s จะเกิดอะไรขึ้นถ้า we w e r e i s w e n ในความคิดของฉันคือ m y ้ใน my หนุ่มนัก i s ฉันกลัวว่า i s f f r s t c h r d o d s ฉันหวังว่า i s h o p e for d o e s ฉันเชื่อว่า ich glaub e d a s ฉันว่ามันดีนะ ich finde es gut das ฉันโมโหเรื่อง ich ärger oh mich das ฉันสงสัยว่า ich b e s w i d e für das ฉันคิดว่า ich bin der meinung ฉันดีใจเกี่ยวกับ ich freue mich darüber das มันถูกแล้วที่ S is rich teach, does มันสำคัญที่ S is w i c h e i c h does